รักมีคำตอบเมื่อฉันเจอเธอ แล้วจะไม่รักเธอได้อย่างไร อยากมอบชีวิตและจิตใจ ให้เพียงแต่เธอ เท่านั้น รักมีคำตอบเมื่อเราเจอกัน ฉันจะดูแลและมอบหัวใจให้เธอผู้เดียว
อ้าว สวัสดีค่ะ Vivi Mirage นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมที่มีรถที่กำลังดังและปังมากในตอนนี้นะคะ ในอินเทอร์เน็ตก็คือเอ่อ Ora Good Cat ที่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักณวินาทีนี้นะคะ นี่เป็นรถยนต์นวัตกรรมใหม่ นะคะ ที่ Great Wall Motor นำเข้ามาถัดจาก Haval นะคะ แล้วตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่แปลกใจที่ทำไม คนไทยถึงตื่นเต้นกันมากนักในเวลานี้ และที่สำคัญคือราคาจับต้องได้ ไม่แพงนะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าราคาเขาจะเปิดตัวมาที่เท่าไหร่ ได้ยินว่าสองทุ่มคืนนี้เขาจะเปิดราคามาคือเหมือนกับทำให้ลูกค้าตื่นเต้นน่ะ คล้ายๆกับแบบ ใส่เปิดซองประมูลหรือเปล่า <laughs> และนี่นะคะ เรามาที่นี่นะ เพื่อจะดู Ora Good Cat แต่สิ่งที่เราได้เห็นอีกอย่างหนึ่งคือ Haval สีแดงที่ยัง ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงว่าเออสีมันสวย ปกติก็จะมีแค่น้ำเงินใช่ไหมน้ำเงินเงิน แล้วก็ดำ สีแดงสวยมากนะคะ อืม สวย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวไว้ถามน้องเขาอีกที ก็วันนี้นะคะ วิวีจะมา Test Drive Ora Good Cat เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดอนุญาตให้เราได้ Test Drive แล้วนะคะ แล้วก็ Ora Good Cat นะคะ มีทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ รุ่นท็อปสุดก็คือรุ่น ห้าร้อย Pro นะคะ แล้วก็รุ่นรองลงมาเป็นรุ่น สี่ร้อย Pro something ซึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป test รถรุ่นตัวตรงกลาง ส่วนรุ่นรอง น้อยที่สุด คือชื่ออะไรไม่รู้ไปถามอีกที อ๋อ สามร้อย Pro <laughs> คือ อ๋อ คือ สามร้อย สามร้อย Pro ก็คือ ขับได้ สามร้อย กิโล สี่ร้อย คือขับได้ สี่ร้อย กิโล รุ่นท็อปก็เลยขับได้ ห้าร้อย กิโลไง แล้วก็มี รุ่นท็อปก็คือ มีที่จอดแบบ assist มีแบบเหมือนกับมีผู้ช่วยรอบตัวเยอะมากนะคะ ซึ่งสำหรับเรา Vivi Mirage ก็ต้องออกรุ่นท็อปนะคะ พรีเมียม แต่ถ้าจะดีนะคะ รถไฟฟ้า ต้องออกเทสลานะคะ <laughs> โอ้โอ้เซ็นเซอร์ ไปไป test drive ดีกว่า และตอนนี้นะคะ เรากำลังจะตื่นเต้น ตื่นเต้นจริง ๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้โห วันนี้เราแต่งตัวเข้ากับรถที่เราจะมา test เลยนะคะ ทั้งที่ไม่มีใครบอกว่ามันจะเป็นสีดำนะคะ ก็อย่างวีวีก็ต้องขับรถน่ารักน่ารักแบบ Ora Good Cat นะคะ คันนี้เป็นรุ่น สี่ร้อย Pro นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกัน ก็ท่าทางน่าจะผ่านศึกของการ test drive มาเยอะแล้ว เดี๋ยวก่อนเข้าไปเราจะฉีดสเปรย์กันโควิดนิดหน่อย แล้วเราไป test กันนะคะ ไป ไปด้วยกันสิ ไปนั่งฝั่งนู้น
เป็นรูปไฟฟ้าอยู่นะครับ
นี่เหรอ
นี่แหละครับ
อ๋อโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวขอนิดหนึ่ง ขอแป๊บเดียว เดี๋ยวอะไร ฮะ เอาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะคะ แล้วก็กุญแจรถวางอยู่ในรถแล้ว วิธีการสตาร์ทเครื่องก็คือเหยียบเบรก แล้วก็เหยียบเบรกอีกที เอ๊ะ มันติดแล้วนี่ ใช่ไหมคะ โอเค อย่างนั้นเราพร้อม ง่ายมากเลยอ่ะทุกคน แล้วยังไงเกียร์อยู่นี่
เกียร์ถอยหลังนะครับเหยียบเบรกแล้วก็อ่าเบรกครับเดี๋ยวลูกค้าคาดเข็มขัดแล้วก็ปรับเบาะอะไรอย่างนี้เข้าที่ก่อนนะครับ
ครับ เรียบร้อย
ปรับเบาะปรับกระจกเข้าที่แล้วนะครับ
หมดแล้ว ค่ะ
ก็ปลดเกียร์ไฟฟ้าลงนะครับ
ปลดเกียร์ไฟฟ้าลง
อ่าตรงเบรกมือไฟฟ้าครับผมฝั่งตรงกลางตรงนี้ครับจะเป็นรูปตัวพีตรงกลางครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
กดลงหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยใช่
อ๋อนี่คือเบรกมือเนอะ อ๋อโอเค
มันจะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า
ค่ะ แล้วมันจะมีน้องฟิวป่ะ ให้น้องเข้าไปด้วยป่ะ
น้องฟิลมาหรือยังครับ
นี่ใช่ฟิวป่ะ
อ๋อมาแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวให้ฟิลไป
โอเคมา
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมฟิล
พอดีเราสนิทกับน้องฟิว น้องฟิวเนี่ยเป็น I am ที่น่ารักมากตั้งแต่ไปลอง Haval นะคะ เราลองดูว่าน้องเขาจะสวยน่ารักขนาดไหนนะคะ น้องฟิวมาแล้วพี่ขออนุญาตถ่ายรีวิวไปด้วยเลยนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้
คนนี้นะคะคือ I am Phil นะคะกาฟิลที่น่ารักมากตั้งแต่เราไป
สวัสดีค่ะ
test drive ของ Haval นะคะ แล้วน้องเขาก็ช่วยเหลือทุกอย่างเลยที่เราต้องการแล้วก็ตอบคำถามให้เราได้ครบหมด อ่า มันก็จะมีแบบอย่างนี้
สามารถปรับมุมมองของกล้องได้นะคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จออันนี้คือเหมือน Haval ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สเปคอะไรแบบเนี้ย
ฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลย
เออแล้วเราออกข้าง
เดี๋ยวพี่คุณวิวีเอาหน้าเข้าไปทางด้านหน้านี้ หมุนค่ะ
เนี่ยมันไม่ขนาดตรงนี้แหละ เพราะปกติถ้าเราขับเบนซ์มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ของของรถเราตรงเนี้ย มันเป็นแบบที่ control เสียง
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้มันกลายเป็นเกียร์ โอเคอะ แล้วเราออกตรงนี้เหรอ
คุณวิวีออกทางเดิมค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคอ่ะ อืม เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเราไม่ใช้เวลามาก เห็นว่ามีลูกค้ารอเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ฮิตมากใช่ไหมฮิตกับ Haval วะ
โหฮิตกว่าเยอะมากเลยค่ะเพราะว่ากระแสแรงมากค่ะคุณวิวี
เออแล้วตะเกียบพี่ถามถามเอ่อคุณน้องอีกคนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของแท่นชาร์จเขาบอกว่า
ค่ะ
เอ่อ จะมี
เอ่อ
แท่นไปบริการเหมือนติดตั้งให้ฟรีเลยที่บ้านอ่ะ
เป็น wall charge home charger ค่ะมูลค่าหกหมื่นบาทค่ะอันนี้จะไปติดตั้งให้ฟรีค่ะพร้อมติดตั้งเลยก่อนไปติดตั้งอะค่ะคุณวิวีระวังเวียนฟุตบาทนะคะโอเคได้
ฮะ เวียนหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนค่ะได้เลยค่ะ
ฮะ น้องเขากลัวไง
อ่า
คือคงเป็นรถคันเดียวในละแวกนี้ตอนนี้
แล้วก็
แล้วก็ทำเราหมาไปด้วยไฟเลี้ยวซ้ายขวาคือมือขวาใช่ปะ
ใช่ไฟเลี้ยวเหมือนอยู่ทาง
ถูกปะ อ่า
Haval ค่ะทางซ้าย
โอเค
ค่ะ แล้วเราตรงเข้าวงเวียนแล้วก็
อือฮึ
ไปตรงบ้านไปยูเทิร์นบ้านแอนด์บิยอน
ครับ
ค่ะใช่
อ่ะแล้วต่างกับ Haval ยังไงอีกไหม
ส่วนพวกฟังก์ชันความปลอดภัยอ่ะส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกันค่ะแต่ว่าน้ำมันเป็นไฟฟ้านะคะมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนโหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต่างกับ
อือฮึ
Haval ส่วนโหมดการขับขี่อะค่ะจะอยู่มุมขวาที่เป็นเอ่อตรงตรงหลังพวงมาลัยอะค่ะคุณวิวี
นี้
อ่าไม่ใช่ใช่ใช่ปุ่มแรกค่ะคุณวิวีใช่มันเป็นโหมด
นี้ อ๋อโหมด ให้กดเหรอ
ใช่ค่ะมันจะเป็น eco auto แล้วก็เอ่อตัวสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีโหมดการขับขี่
อ่า normal
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ขี่แบบสปอร์ตแล้วซึ่งมันต่างกันยังไง
ก็จะอยู่เหมือนอัตราเร่งนิดนึงค่ะแล้วก็ถ้าสังเกตรถไฟฟ้าเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งอะค่ะมันจะช่วยหน่วงหน่วงหน่อยค่ะ
ทั้งที่เป็นเกียร์ดีเหรอ
อ่าหมายถึงตอนขับขี่ค่ะคุณวิใช่
อ๋อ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 โอเค อ่า
แล้วก็ อ่าตัวเนี้ย
แล้วเราดูยังไงว่า
ค่ะ ไฟเลี้ยวใช่ไหมคะไฟเลี้ยวซ้าย
ไฟเลี้ยวซ้ายอยู่นี่แต่เราดูยังไงว่า
ใช่ค่ะ
power มันจะหมดหรืออะไรเงี้ยหรือต้องไปชาร์จแบตแล้ว
อ๋อที่มันเป็นเป็นเอ่อตัวขีดขีดแบตเตอรี่ซ้ายมือค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
มันดูเหมือนพลาสติกเลยอะไม่มีไฟ
เดี๋ยวมันจะมีเข้าไปดูในฟังก์ชันของที่หน้าจอได้อะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอออกเข้าวงเวียนกัน วันนี้รถเยอะอยู่นะไม่รู้ว่าจะซิ่งได้หรือเปล่า มันจะซิ่งอัตราการเร่งอะไรแบบ Haval ป่ะหรือว่ามันจะดีกว่า
ไม่ขนาด Haval ค่ะ
อ๋อ
ใช่ Haval จะนิ่งกว่า
ก็คือเป็นรถแบบ ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ควรขับในเมืองระยะไม่ไกลแบบไม่เกินห้าร้อยกิโลอย่างเงี้ยถูกไหมโอเค
ใช่ค่ะ ส่วนในแอปพลิเคชันนะคะเขาก็จะสามารถดูจุดชาร์จได้ค่ะคุณวิวีว่าตรงแถวนี้มีจุดชาร์จที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้มันมีเยอะพอหรือยังคะ
อ่าค่อนข้างเยอะนะคะก็จะเริ่มทยอยติดตั้งกันเยอะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะอย่างใกล้ๆแถวนี้ก็มีเดอะวอล์คค่ะก็มีเอ่อชาร์จค่ะเดอะคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปั๊มเทลพวงมาลัยนะคะ
อ่า แสบตาเนอะ
ต้องติดฟิล์มอะไร
ใช่ต้องติดฟิล์มนะคะเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ติดนะคะเดี๋ยวเราร้อน
สำหรับร้านมิราจยังไงก็ต้องติดฟิล์มยี่ห้อโซลาการ์ดนะคะ
ค่ะ
<laughs> สำหรับมีลูกค้าคันอื่น เออที่ออก Ora Good Cat ก็มาติดโซลาการ์ดได้นะคะ โชว์รูมอยู่ตรงเลอเดอะเซอร์เคิลนิดเดียวค่ะ มาเปลี่ยนชุดเครื่องเสียงก็ได้นะคะ โอ้ นี่เราไม่ได้พูดเรื่องเครื่องเสียงเลยเนาะ
ค่ะคุณวิวี่เข้าซ้ายอยู่
แล้วเออให้พี่ออกตรงนี้นะโอเค
ใช่ค่ะ
เฮียรถนั่งแล้วเป็นยังไงคะ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันเหมือนรถปอร์ชเลย
อืม
หน้าตาข้างนอกนะ ข้างใน ข้างในเนี่ย ถ้าเราชอบเราชอบแบบอันที่เป็น two-tone สวย มันดูเหมือนแบบ
two-tone จะสวยกว่า
ดูเหมือนรถเบลเล่ เหมือนรถอะไรที่เขาเป็น two-tone ไม่รู้อะไรอ่ะอืม
เลโทรใช่ไหมคะ
อืม ชิ้นงานก็ดูไม่เลวนะ
อืม แต่เราขัดใจอันนี้มากเลยอ่ะ
การดีไซน์
คือถ้า คือมัน คือทั้ง Haval และ Good Cat นะ มัน เขาพยายามทำให้ดีไซน์อ่ะ มันดูแบบยิ่งใหญ่แล้วก็พรีเมียมขึ้น แต่ว่ามันมีบางอย่างที่เราก็เข้าใจแหละ ว่าเขาจำเป็นต้องให้มันเป็น cost ถูกที่สุด เพราะว่าเขาเป็นรถที่แบบ เอ่อ ราคาแบบ ให้ทุกคนจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอยู่หน้าตาสวย หน้าตาสวย แล้วก็มีคุณค่า แล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรเยอะแยะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเราก็แค่ขัดใจบางอย่าง เช่นอีนี่ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบ พลาสติกกิงกองนิดนึงกดไปกดมาอาจจะหักได้น้องฟิว
อืมอันเนี้ยเขาออกแบบให้มันเหมือนกับว่าแบบเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมแต่ทีเนี้ยสมมุตินะมันหักเปลี่ยนได้ป่ะ อ้าวแล้วพี่ไปกดอะไร กดแอร์
น้ำยาแอร์ค่ะ เอ ซี
อือฮึ
ก็ไม่กองแกงนะ มันเป็นโครเมียมเลยนะสวิตช์
ใช่เป็น
แล้วถ้ามันหลุดอ่ะ
มันครับ
มันมันจะลอกไหม
ไม่หลุด ไม่ลอก
ไม่ลอกค่ะไม่ไม่ไม่
อย่าง
มัน
ลอกไม่
นั้นเหรอ
ก็จะเหมือนกับมินิ
ไม่ ใช่ค่ะไม่
ออกแบบให้มินิคูเปอร์
อ๋อ คือ Ora Good Cat เป็นอะไรที่ mix ทุกอย่างบนโลกใบนี้ในรถที่สวยที่สุดหลายๆแบรนด์มา
เดี๋ยว
Porsche Mini
คุณวิวีต้องเข้าเลนซ้ายนะคะ
ครับกับรถ
อาจจะลองฟังเสียงไหมเปิดเสียง
ใช่ใช่
เนี่ย
อันนี้ก็ฟังก์ชันการใช้งานดูง่ายนะคะ หน้าจออะไรเงี้ยรถเขาก็นี่แล้วแล้วก็ เออเราอยากฟังเสียง ก็ฟังอยู่แล้ว control เสียงอยู่ตรงนี้ เป็นวิทยุ ก็ต่อแบบ Haval เลยไหมคะ ต่อบลูทูธต่ออะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะเหมือนกันมี Apple CarPlay ค่ะ
อืมมี Apple CarPlay อยู่แล้วแต่ว่าพวกนี้มันดูหนังได้ไหม
ใช่ใช่ ยังค่ะ
อ๋ แล้วคือพี่เห็นแบบอย่าง Haval อย่างเงี้ยเขาต้องอัปเดตอะไรอ่ะเขาก็อัปเดต รถไปอัตโนมัติเหรอ
เอ่อซอฟต์แวร์ใช่ใช่
อืม
อัปเดตเชื่อมเชื่อมเอ่อ Wi-Fi อัปเดตอัตโนมัติค่ะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้นะทุกคนคะเดี๋ยวอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเราต้องมาฟังเสียงนะคะว่ารถคันนี้มีเสียงลำโพงติดตั้งที่ออกมาเป็นยังไงนะคะคือเราได้เห็นประสบการณ์จาก Haval แล้วแล้วก็เอ่อลูกค้าที่ชอบฟังเพลงเราไม่ได้ว่าเขาแย่นะเขาก็ฟังดีเพราะแล้วก็หน้าจออะไรดีรองรับระบบเสียงหลายๆแบบแต่ว่าสำหรับลูกค้าที่ชอบฟังเพลงเนี่ยบางทีก็จะน่าหงุดหงิดไปนิดนึงเพราะว่าหน้าลำโพงของเขาขนาดไม่ใหญ่มากแต่ Ora Good Cat เนี่ยวิวียังไม่รู้แต่เท่าที่ดูนะคะก็คู่หน้ามีลำโพง tweeter อยู่ตรงนี้ของ Haval มันอยู่ที่แผงประตูอันนี้อยู่ตรงนี้เราคิดว่าเสียงน่าจะดีกว่า Haval เพราะมันอยู่ที่เสา A พอดีแล้วก็ ส่วน ส่วนอันเนี้ยลำโพงเสียงเสียงกลางเนี่ยมันก็อยู่ตรงแบบฟุตไซส์ ข้างหลังเป็นยังไงยังไม่ได้ดูอ่ะพี่ได้ดูหรือยัง
ข้างหลังลำโพงอยู่ที่แผงประตูค่ะ
แผงประตู
ไม่มี tweeter เนาะ มี tweeter ป่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋ออ่ะ ส่วนข้างหลังนะคะลำโพงอยู่ที่แผงประตูนะคะเหมือนจะไม่มี tweeter เดี๋ยวจอดรถแล้วลงไปถ่ายให้ดูเนาะ คันนี้ เปลี่ยนยังไง
สร้างบ้าน นาฬิกา
โฆษณาอยู่
ตั้งพักใหม่
จริงๆต้องต่อบลูทูธแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะอ่ะ
คนไม่รักกัน เป็นแค่ฝันที่เลือนลางฉันทุ่มเท
อันนี้คือมันวิทยุมันคลื่นไม่ดีหรือว่าอะไร
ประมาณนั้น
<laughs> อ๋อเพลงมันช่างเศร้าจริงวีวีกำลังอกหักอยู่ด้วย มันจะมีใคร
แต่กำลัง น่าจะขาดเบสอ่ะอันนี้ที่ฟังอ่ะ
หรออืม ก็ก็เหมือน Haval แหละมันไม่ได้มีเบสคือเราเข้าใจว่าลำโพง โอ อี เอ็ม ที่มากับรถเนี่ยมันจำเป็นต้อง save cost อยู่แล้วอุ้ย บี เอ็ม คันนั้นเกือบชนคันนี้เนี่ย ตื่นเต้นมากเขาไม่เบรกเลย อืมก็จริง
ขับแล้วรู้สึกเป็นไงครับ นิ่มไหม
ๆก็รถอ่ะ ก็นิ่ม นิ่มดี
อืม อัตราเร่งเป็นไงโหเหยียบแล้วรู้สึกว่า
คือ อัตราเร่งแปลว่าอะไร
อืดๆไหม
ไม่อืด
หรือว่า
มีความพุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อืดไม่อืด
อืม
ไม่อืดแล้วก็ดีแล้วก็มีความหนักมีความหน่วงมีความแบบเหมือนรถยุโรปอะจริงๆไม่ได้โกหก คือให้เทียบกับ เทียบกับแบบโตโยต้าฮอนด้าปัจจุบันเนี้ยเราว่า เออเขาจะต้องหาทางพัฒนา ขึ้นมาให้ได้เพราะอันนี้กำลังมาแรงมาก
แล้วแล้วเราสั่งงานด้วยเสียงได้ไหมคันนี้
อืม ได้อยู่แล้วต้อง
ได้ค่ะ
ทำไงอ่ะ
ชื่อน้องสวยอีกปะ
เอ่ออันนี้เราอันนี้มันกำลังเซตอยู่นะส่วน
ช่วย
ใช่ค่ะคุณวิกดที่ลำโพงเหมือน Haval ได้ไอ้กดที่พวงมาลัยเหมือน Haval ได้เลยค่ะ
ตรงไหนหรอ
เอ่อตรงข้างๆกับโทรอะค่ะที่เป็นวอใช่ใช่อันนั้นแหละค่ะ กดปุ๊บแล้วก็พูด
ฮัลโหล
กด
อ่ะกดค้างเหรอ
อ่ะ
ได้ยินไหม มันจะตอบปะ
ตอบค่ะแต่ว่ามันน่าจะตั้งเครื่องค่า
อ่ะ ไป โตโยต้า ช่วยพูดอีกครั้ง ปิดแอร์ให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวนะ ปิดแอร์
ปิดแล้วค่ะ
แอร์ปิด อืม Turn on air condition เนอะ อ้าว
คุณไม่ได้พูดแบบเปิดแอร์ภาษาอังกฤษใช่ค่ะ
อ๋อเพราะมันต้องภาษาไทยถูกปะ เขาเขาต้องส่งไปเรียนอินเตอร์โรงเรียนอินเตอร์นะ หรือโรงเรียน bilingual เพราะว่าถ้าภาษาไทยเสร็จภาษาไทยคุณต้องพูดภาษาไทยโอเคนะ เปิดแอร์ร้อน เร็วๆด้วย เร็ว เนี่ย เราพูดเร็วเกินไป เปิดแอร์ เปิดแอร์
มาแล้วค่ะ
<laughs> เขาจะรับได้คำพูดสั้นๆ โอเค
ส่งผลว่าให้รู้ว่าเวลาสั่งงานคนที่
<laughs>
คนที่สั่งงาน
เฮโร่กำลังจะบอกว่าวีวีพูดเยอะใช่ไหม
อะไร เออ
คุณกำลังจะบอกว่าดิฉันพูดเยอะเกินไป
ไม่รู้
มันจะทำให้คนไม่ฟัง ดังนั้นดิฉันจะต้องพูดว่าอะไร สั่งลูกน้องเหรอ หยุด ทำไมทำชั่วแบบนี้ รถลูกค้าพังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าอะไร หรือว่า คุณทำดีมาก แค่เนี้ย แล้วลูกน้องก็จะแบบ appreciate มากแบบนี้เหรอคะ ไม่ต้องพูดเหตุผลหรือว่าอะไร เฮียเราเถียงไม่ออก น้องฟิวงงใช่ไหม พอแล้วสรุปจะถึงแล้วเนี่ย คือพี่ว่า
ค่ะ
มันไม่เหมือนตอนที่ Haval เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ถนนเราไปขับตรงนั้นแล้วก็
ตรงใช่ค่ะ
มันมันโล่งกว่า ตอนนี้มันมีรถติดนิดนึง แล้ว
อืม
ตรงนั้นมัน
ก็เวลามันไทย
พอตรงนั้นจะออกลำบากนิดนึงค่ะคนเข้าออกเยอะอะไรเงี้ยติดถนนใหญ่แล้วอาจจะที่จอดรถแคบไปหน่อย
อืมอืม อืมอ่ะ เอาล่ะ โดยรวมคือมาให้ดูคร่าวๆ เอ้ย มันยังไม่ถึงฉันมันต้องเลยโฮมโปรไปหน่อย
ใช่
มาให้ดูคร่าวๆว่าหน้าตานะคะ รถคันนี้เป็นรุ่น สี่ร้อย Pro เนอะเป็นรุ่นตรงกลาง นะคะสำหรับรุ่น ห้าร้อย Pro คือมีอะไรบ้างนะคะผู้ช่วย
ห้าร้อยโปรก็จะมี blind spot เพิ่มเข้ามาค่ะแล้วก็จะมีถอยจอดอัตโนมัติค่ะลำโพงจากสี่เป็นหกตัวค่ะแล้วก็จะเพิ่มใช่เพิ่มสี
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อเหรอ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ
เอ่อเพิ่มสีทู ทู two-tone สองสีเข้ามาค่ะเขียวหลังคาขาวกับเบจหลังคาน้ำตาลค่ะคุณวิวีแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะนวดได้ค่ะ
สี่เป็นหก อ๋อ อันนี้ อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็มี Memory Seat กับตัว Memory ตรงหูกระจกค่ะ
ครับ
แล้วก็เซ็นเซอร์ค่ะ
เอาซึ่งอย่างนี้จริงๆแปลว่าตัวนี้รองท็อปเนี่ย
ค่ะ
ลำโพงตัวนี้ไม่มีเหรอ
ใช่ อันนี้มันน่าจะเป็นลำโพงหลอกนะหนูว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้หนูไม่แน่ใจเพราะยังไม่เห็นห้าร้อยเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูห้าห้าร้อย
ข้าง เลยไปนิดนึง
ยังไม่ถึง
ห้าร้อยอัลต้าค่ะที่เป็นที่เป็นตัวท็อปอะค่ะเพราะว่าที่โชว์
อืม แล้วตัวรองสุดนะคะ ตัวต่ำสุดที่วิ่งได้สามร้อยโปรเทคโปรอะไรสามร้อยป่ะ
ตัวเทค อ๋อเทคก็สี่ร้อยค่ะแต่ว่ามันเป็นล้อแบบล้อ
อ๋อสี่ร้อยเราพูดผิด
สิบเจ็ดนิ้วอะค่ะ
อ๋อฮะ
แล้วก็เป็นล้อกระทะยังไม่เป็นอลลอยค่ะ
ล็อกกระทะเป็น
เป็นแบบเป็นฝาครอบอะค่ะล้อฝาครอบ
อืมก็เข้าใจได้นะ ราคากับอะไรก็จะต้องใช้วัสดุที่มันเหมาะสมตามราคา
หมุนไปที่เกียร์ N ค่ะแล้วก็กดเบรกมือค่ะ
เอะแล้วก็เบรกมืออยู่นี้ แล้วก็เราปิดปิดปิดรถตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ปิดปิดสายฟ้าใช่ค่ะเรียบร้อยได้ร้อยคะแนน
มีอะไรน้องฟิวอยากบอกไหม
ค่ะก็
เออมีที่แท่นชาร์จตรงนี้พี่จำได้แล้วก็ตรงนี้ด้วยป่ะ
ใช่ wireless charge อันนั้นเป็นสัญญาณกุญแจค่ะคุณวิวี
อ๋อ ก็คือกุญแจต้องวางตรงนี้เท่านั้นเหรอ
ใช่ค่ะคุณวิวี เป็นสัญญาณกุญแจเป็นแบบตัวรับสัญญาณกุญแจค่ะ
แล้ววางอย่างอื่นได้ไหม ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วกุญแจต้องวางตรงนี้ตลอดหรืออะไร
ตรงนั้นก็ได้หรือตรงไหนก็ได้ไม่เกี่ยวแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบตมันอ่อนเอ่อแบตเตอรี่มันอ่อนอะไรเงี้ยเราไปวางตรงนั้นมันจะรับสัญญาณได้ดีกว่า
ไม่เกี่ยว อ๋อ อันนี้ไม่ชอบ นอกนั้นชอบหมดเลย มีอันนี้ มีอันนี้ แล้วก็มีอีนี่ ดังนั้นอันนี้ต้องเปลี่ยน แล้วก็นี่ชาร์จได้
ชาร์จได้ค่ะ
ก็ไม่ต่างกับ Haval บางจุด
ใช่ค่ะอันนี้ต้องเปิด
อ๋อ โอเค ค่ะ ดีดี ดีนะกับการขับรถในกรุงเทพแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยที่สำคัญ แต่เปลืองไฟบ้านหรือเปล่า
ไม่นะคะเพราะว่ามันจะมีแถม wall charge ให้แล้วก็ถ้าบ้านของคุณไม่น่าจะเป็นสามเฟสอยู่แล้วสามเฟสสามสิบทับร้อยอยู่แล้วอะค่ะ
อือฮะ
อันนี้ก็เอ่อสามารถติดตั้งได้เลยก่อนที่จะมาติดตั้งค่ะเดี๋ยวจะเขาจะมีช่างที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อนแล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกค้าค่ะก่อนที่จะติดตั้งอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม อย่างเงี้ย ถ้าบ้านเราทำแบบ ไอ้ ที่รับรังสี รับแสงแดดแล้วก็มันเป็นไฟฟ้าน่าจะประหยัดไฟได้นะ
ไอ ไอโซลาร์เซลล์เหรอคะใช่เดี๋ยวตรงนี้ต้องถามช่างเทคนิคเขาอ่ะอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
เออ ว่าเกี่ยวได้ไหม มันอาจจะไม่พอเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค งั้นเราจบปิดคลิปที่เท่านี้นะ ขอบคุณน้องฟิวมากเลย
ค่ะ ค่ะดีค่ะเดี๋ยววันนี้ประกาศราคา
เดี๋ยวพี่ติดต่อมาได้
ตอนสองทุ่ม
สองทุ่มไปเปิด
ทุ่ม
ซองเปิด
ใช่ค่ะ
นะ โอเค เดี๋ยวมีลูกค้า
ขออนุญาตขอตัวค่ะพี่เขาไปติดไลฟ์ก่อนนะคะ
ได้เลยตามสบาย ตามสบาย
ขอบขอบคุณมากค่ะ เฮียรอสักครู่นะคะเฮีย นะคะ
ข้างหลังได้ไหม
แล้วแล้วส่ง
เรามาดูรถในโชว์รูมนะคะสำหรับลำโพงข้างหลังนะ เอ๊ะ เรา
น่าจะเหมือนกันแหละห้านิ้ว
ไม่ได้ต่าง ไม่มี tweeter Haval เขายังมี tweeter ข้างหลังนะ เราว่าเผลอๆ ถ้านั่งข้างหลังอ่ะ น่าจะขัดใจมากนะคะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยสำหรับรุ่นท็อปเนี่ยได้ยินว่ามีสาม มีหก หกลำโพง เท่าที่ดูก็เดาได้ว่านับ tweeter ข้างหน้าด้วย หนึ่ง สอง นะคะ สำหรับข้างหน้าเนี่ยวิวีว่าที่มากับตัวรถเนี่ย เสียงดีกว่า นะคะ ดีกว่าที่จุดติดตั้ง แต่ว่าสำหรับรุ่นโปรเนี่ย ตะกี้เราพอดีเราใส่หูฟังด้วยนะ เราก็เลยแบบ เฮ้ย มันไม่มีลำโพงจริงๆสำหรับรุ่นรองลงมา ไม่มี ไม่มีเสียงออกเลย งั้นแปลว่าตรงนี้ เป็นลำโพงทางเดียว ไม่ใช่แกนร่วม ทางเดียวคู่หน้ากับทางเดียวคู่หลังสี่ตัว เห็นสมควรนะคะสำหรับทุกคนที่กำลังจะออก Ora Good Cat แล้วชอบฟังเพลง มาเปลี่ยนชุดเครื่องเสียงที่ร้าน Mirage Audio นะคะ รับรองว่าจะเปลี่ยน tweeter ข้างบนนี้ให้ แล้วก็คู่นี้ ข้างหลังไม่มีช่อง tweeter ก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสมากก็ใส่เป็นแกนร่วมนะคะ แล้วที่สำคัญต้องติด bass box เพิ่มเสียงเบสเข้าไปนะคะ หรือนะ หรือถ้าชอบเบสหนักมากๆเนี่ย มันมีช่องเก็บอะไหล่อยู่ สามารถติดตั้งตัว sub box ได้นะคะ เอ้ย ขอโทษ sub หลุมยางอะไหล่ได้นะคะ ข้างหลัง ก็เป็นว่าวีวีขอปิดการรีวิวการ test drive Ora Good Cat แต่เพียงเท่านี้วันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ได้รถเมื่อไหร่ เราจะลองเปลี่ยนชุดเครื่องเสียงจริงๆ ให้ทุกคนดู แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ